สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้งานนะครับสำหรับโปรแกรม SignMaster นะครับเป็นเครื่องตัดของ Teneth นั่นเองนะครับในคลิปนี้ครับก็จะเป็นการสอนการใช้งานนะครับ ลงโปรแกรมการตั้งค่าต่างๆนะครับ รวมไปถึงการตั้งใบมีดตัดด้วยนะครับ จนถึงการปริ้นออกมาเนี่ยแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ในเครื่องตัด Teneth หน้าเมตรสามสิบของ Fix Ink นั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องมาลงโปรแกรมก่อนนะครับ ถ้าในเครื่องของลูกค้าไม่มี ซี ดี นะครับ เราก็จะมีโปรแกรมไปให้นะครับ เป็น SignMaster นั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าสมมุติว่าเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ถ้าไม่มีแผ่น ซี ดี นะ ให้เข้ามาที่ตรงนี้ครับ Welcome กดไปได้เลยนะครับ ต่อมาก็กดตรงนี้ครับ Install Software แล้วก็กดโอเคครับ กดด้านบนนะครับ กด next นะฮะ ตรงนี้เขาจะให้ใส่รหัสนะครับ รหัสจะอยู่ข้างๆกล่องแผ่น ซี ดี นะ ก็ใส่สามารถใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็กด next ได้เลยนะครับ พอเราใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็กด next มาแล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ให้ติ๊กด้านบนอ่าแล้วกด next ต่อนะครับ กด next ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเลือกเป็นมิลนะครับ กด next ไปนะฮะ ตัวนี้เขาจะถามว่าเราจะเสียบ ยู เอส บี กับเครื่องไหมนะครับ ถ้าคอมอยู่กับเครื่องนะครับ ก็ให้เราเนี่ยเสียบปลั๊กตัวเครื่อง Teneth ได้เลยตัวเครื่องตัดนะครับ แล้วก็เสียบ ยู เอส บี จากเครื่องตัดนะเข้าคอมได้เลยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้อ่า install เสร็จ เสร็จแล้วต่อจากนั้นเราก็มาเลือกตัวเครื่องนะครับ ถ้าของใครนะครับเป็นเมตรสามสิบนะครับแบบ auto นะจะเป็นตัวนี้นะครับ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เอ นั่นเองนะครับ ถ้าเป็น L จะเป็น manual นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ สาม นะครับ ก็ให้เลือกเป็นตัวนี้นะครับ auto อ่าเสร็จแล้วเราก็กด next ได้เลยนะครับ กดกด next ไปเรื่อยๆได้เลยนะฮะอ่าแล้วก็กดโอเคนะครับ กด finish นะครับ ก็คือจบแล้วขั้นตอนต่อมาก็คือเป็นการลงโปรแกรมนะครับ ก็กด next ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ กดด้านบนนะครับ แล้วก็กด next อ่า finish นะครับ เสร็จแล้วตัวโปรแกรมก็จะขึ้นมานะฮะอ่าพอขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ ของผมเนี่ยมันเคยลงไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ขึ้น Activate นะครับ ถ้าของลูกค้าเนี่ยมันลงใหม่นะครับ มันก็จะขึ้นให้ Activate แล้วก็กด Activate ไปนะครับ พอ Activate เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ พอมันขึ้นมาหน้านี้เสร็จแล้วเราก็กด New Document เลยนะครับ อันนี้ก็คือพร้อมทำงานได้เลยนะฮะในโปรแกรมเครื่องตัดเรานะครับ ต่อมาให้เรามาเช็คนะครับว่าเครื่องตัดเราเนี่ยได้เชื่อมต่อหรือยังนะครับ มาที่ This พี ซี นะครับหรือ My Computer คลิกขวานะฮะแล้วก็มาที่ Manage ตรงนี้นะครับ อพอเข้ามาที่ Manage เสร็จแล้วนะครับ ให้มาตรงนี้ฮะ Device Manager นะครับ ของผมเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้นะครับ Port Com แอล พี ที นั่นเองนะครับ เรากดคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ ของผมมันเสียบไว้หลายเครื่องแล้วมันก็จะขึ้นคอมเจ็ดคอมแปดบาง แล้วก็จะมีคอมเก้าคอมสิบคอมห้าคอมสามนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะ ก็เราก็ดูว่าของเราเนี่ยมันเป็นคอมอะไรนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นคอมอะไรให้เราถอด ยู เอส บี ก่อนนะครับ ถอด ยู เอส บี แล้วก็ลองเสียบใหม่ มันจะเด้งขึ้นมาเองนะครับ แล้วทีนี้เราก็จำไว้ว่าไอตัว Connect เนี่ยมันเป็นคอมอะไร อ่าเสร็จแล้วเราก็เข้ามาที่เครื่องตัดนะครับ อันดับแรกเราก็มาสร้างไฟล์ก่อนนะครับ ไฟล์ที่ผมจะเอาเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น รูป พี เอ็น จี นะฮะผมจะใช้เป็น เอ สาม แล้วกันนะครับ แต่เครื่องเนี่ยมันเป็นหน้าเมตรสามสิบนะฮะ เราก็สามารถสร้างได้นะครับสำหรับใครที่มีเครื่องพิมพ์ใหญ่นะ อ่าสร้างเป็น เอ สาม เสร็จแล้วก็ไปเอางานมานะครับ ถ้าตัวนี้จะใช้คำว่า import นะครับ import ก็คือเราจะเอารูปเข้ามานะฮะ ถ้า open นะครับ open จะใช้สำหรับไฟล์ที่เป็น Sign Master นะครับ ที่เราออกแบบเสร็จแล้วนะครับ เผื่อวันเผื่อวันหน้าเราอยากจะตัดใหม่นะครับ เราก็ open เอาไฟล์นั้นเข้ามานะครับ แต่ถ้าจะเอารูปเข้ามาเนี่ยเรากดที่ import นะฮะ อ่าเสร็จแล้วเราก็กดวางได้เลยนะครับ ส่วนไซส์ขนาดเนี่ยเราปรับตรงนี้ได้เลยนะฮะ เราย่อเราปรับขนาดได้เลยนะครับ หรือจะมาตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่าเนี่ยฮะ สมมุติว่าเราอยากได้สัก สิบเซนนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งร้อย มิลนะครับ อ่าเราก็ใส่ไปหนึ่งร้อย อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ กด looking นะครับ เลื่อนสามารถซูมได้เลยไม่ต้องกดอะไรนะครับ อ่าเสร็จแล้วจริงๆทำเส้นตัดเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะทำสองรูปก่อน เพราะว่าจะให้พื้นที่มันไขว้กันนะครับ คลิกที่รูปนะฮะ คลิกขวานะฮะ แล้วก็กด Copy นะครับ หรือกดที่รูปกด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V ก็ได้นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็กด Ctrl V วาง อ่าก็จะได้สองรูปแบบนี้นะครับ แต่เห็นไหมช่องว่างตรงนี้ครับ ผมจะทำให้มันได้เยอะเนี่ยก็คือการสลับ อ่าทำหัวทิ่มแบบนี้ อ่าเนี่ยครับ อันนี้ผมได้แล้วคู่หนึ่งนะครับ ผมจะทำเส้นตัดเลย ก็มาครอบที่รูปของเรานะครับ แล้วก็มาที่รูป Apple นะครับ แล้วก็เลือกอันแรก อ่า แล้วกด yes ครับ
โหลครับ
แล้วก็กดแท็กตรงนี้นะครับ เขาก็จะครอบทั้งหมดเพื่อหาขอบเพื่อที่จะทำเส้นตัดให้เรานะครับ
นึกว่าญาติไง
ถ้าของใครนะครับ ต้องการตัดทั้งนอกข้างใน แต่อันนี้มันเป็นรูปเต็มเนาะ มันเป็นรูปเต็ม สมมุติว่า อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าถามมาด้วยนะฮะ อ่ะ สมมุติว่าเป็นตัวนี้นะครับ อ่า ตัว A นะครับ อ่า เราครอบตัว A เสร็จแล้วเราไปที่ Apple นะครับ เมื่อกี้เขาจะครอบเส้นก็คือเส้นรอบนอกนะครับ พอเรากด อ่า สร้างเส้นตัดเห็นไหมครับ ข้างในมันจะไม่ ไม่ ไม่ทำให้เรานะครับ มันจะไม่ครอบให้เรา มันจะครอบเส้นรอบ มันจะครอบเส้นเฉพาะรอบนอกนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีตรงนี้ฮะ กด keep ปั๊บ อ่า เนี่ยเห็นไหมฮะ มันก็จะครอบเส้นข้างในให้นั่นเองนะครับ เราก็กด Escape ได้เลยเพื่อที่จะสร้างเส้นตัดนะครับ อ่า อันนี้ก็คือทั้งข้างนอกข้างในนะ แต่ว่าอันนี้ผมจะทำเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ คือทำเป็นตัดรูปนั่นเองนะครับ อ่ะ กด yes ได้เลย พอกด yes เสร็จแล้วนะครับ กดแท็ก อ่ะ ให้เขาทำเส้นตัดให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมากด Apply อ่า เสร็จแล้วเราก็กดซูมดูได้นะครับ เลื่อนลูกกลิ้งเฉยๆนะครับ เขาจะซูมให้เนี่ย เราก็มาดูเส้นตัดได้นั่นเองเนี่ย เขาก็จะตีเส้นตัดให้นะครับ อันนี้ผมจะบอกไว้ก่อนว่าถ้าไฟล์เราไม่คมเห็นไหม จะเห็นขาวนิดๆ เห็นไหมครับ อ่า จะเห็นขาวนิดๆ อันนี้ก็คือไฟล์อาจจะไม่คมนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาจะสร้างเส้นตัดให้ตามขอบงานของเราเลย ถ้างานเรามีเงาน้อยๆหน่อยๆอย่างเงี้ยฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีแก้ตรงนี้จริงๆก็มันก็เล็กมากนะ บางทีก็ตัดไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมก็เคยตัดมาแล้วตัดไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ outline นะฮะ ก็คือการสร้าง offset นะครับ ถ้าใครอยากตัดแบบมี offset ก็อ่ะกดเพิ่มไปนะครับ เห็นไหม เขาจะเพิ่มขึ้นมาก็คือตัดแบบมี offset ให้นะครับ ตัวนี้สามารถเลือกได้ทั้ง offset นอก และก็ offset ในนะครับ อ่ะลดมา แล้วกดลด อ่ะเขาจะเห็นไหม เส้นตัดก็จะขยับเข้ามาด้านในนะครับ แต่แบบนี้ก็จะขยับเยอะไปนะครับ ก็ให้ใส่ค่าได้นะครับ ส่วนมากเนี่ยผมจะทำแล้วก็ใส่ลบ ศูนย์จุดสาม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่า ถ้าแบบเราอยากตัดแบบไม่เห็นขอบขาวนะ ถ้าไฟล์งานเราไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะ ผมจะทำประมาณนี้นะครับ อ่า หรือถ้าไฟล์งานเราปกติเนี่ยเราดูขอบว่ามันคมแล้วนะครับ ไฟล์งานโอเค จริงเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ใส่ศูนย์นะครับ ใส่ศูนย์ไปเลย ก็จะประมาณนี้เขาจะตัดชิดขอบงานนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ ให้มันเป็น smooth เวลาเส้นตัดกับเส้นขอบงานนะครับ มันก็จะ smooth กันนะฮะ เวลาที่เราสั่งตัดนั่นเอง อ่าเสร็จแล้วกด Escape ได้เลยนะครับ อ่าต่อมาเนี่ยครับเราจะได้เส้นตัดแล้วนะครับเราก็อันนี้เราลากมาดูเล่นได้นะครับแต่ถ้าเราจะกดกลับนะฮะเรากด Ctrl แล้วก็กด Z นะครับก็รูปก็จะกลับไปแบบนี้นะเวลาที่เราถ้าวางงานผิดนั่นเองนะครับ ต่อมาผมจะกรุ๊ปไว้ก่อนนะครับกันเส้นหายคลิกขวานะครับแล้วก็เลือกกรุ๊ปแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นเส้นเดียวกันแล้วอ่า นะฮะต่อมาเราก็เรียงเลยครับเรียงให้เต็มตัวกระดาษของเราเลย อ่าลืมนะฮะกด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับแล้วก็เอามาเรียงกันได้เลยนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ อ่า Ctrl C Ctrl V
อ่ะเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ กด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับ อ่ะวางได้เลยนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ อ่ะ
อ่าเดี๋ยวเราทำแค่นี้ก่อนนะครับอ่าผมก็จะแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับถ้าใครที่ต้องการพิมพ์เครื่องใหญ่หรือเครื่องเครื่องหน้ากว้างนะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเครื่องตัดเมตรสามสิบนะครับมีวิธีนึงนะครับเราทำแค่ขนาดของเราก็พอนะครับอย่างเช่นอ่าผมทำแค่นี้ครับหน้ากว้างสามสิบนะครับแล้วเราค่อยไปบวกเพิ่มทางแกน x ได้นะครับหรือแกน y ได้นะฮะ อ่ะมาที่รูป Apple นะครับแล้วก็เลือกอันล่างนะครับตรงนี้นะครับให้เราเช็คเป็นเครื่องตัดของเรานะครับ Teneth อ่า หนึ่งหกศูนย์ เอ นะครับ ต่อมาเนี่ยถ้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวกเครื่องปริ้นเล็กๆนะครับอย่างเช่นอ่า แอล หนึ่งสามศูนย์ นะครับหรือเครื่องปริ้น เอ สี่ นั่นเองนะครับ เอ สี่ เอ สาม นะฮะหรือเครื่องปริ้นเลเซอร์นะก็จะอยู่ในโหมดของตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องใหญ่นะครับที่เราจะพิมพ์หน้ากว้างเนี่ยเราก็มาที่ตรงนี้นะครับ Save Image หรือว่า Save พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับหรือ Print to พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมสาธิต Save เป็น พี ดี เอฟ แล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า Mark เนี่ยกระดาษก็อยู่ขนาดนี้นะครับแล้วก็ตัวข้างบนเนี่ยเขาจะเขียนว่าสามหนึ่งเจ็ดก็คือสามร้อยสิบเจ็ดมิลอาจจะอยู่ประมาณสามสิบเซนนะครับต่อมานะฮะถ้าเราจะนำไปปริ้นในเครื่องหน้ากว้างหรือจะปริ้นยาวๆนะครับผมก็จะแนะนำให้มาที่ตรงนี้นะครับเราไม่ต้องทำหน้ากระดาษใหญ่ก็ได้นะครับเรามาที่ตรงนี้ฮะด้านล่างตรงนี้นะครับก็คือการเพิ่มจำนวนนะครับให้มาตรงนี้นะครับข้างบนเนี่ยก็คือแกน x นะครับข้างล่างเนี่ยคือแกน y เราเพิ่มไปนะครับเห็นไหมก็จะมีสองอันนะครับทีนี้ขนาดมันก็จะเพิ่มและเป็นหกสิบเซนนะครับหรือว่าหกร้อยมิล นะครับอ่าเพิ่มไปอีกนะครับก็จะเป็นแปดสิบเซนนะครับก็จะเป็นหนึ่งเมตรสิบเซนอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าอยากตัดยาวๆนะครับแล้วก็กดเพิ่มด้านล่างอ่าด้านล่างก็จะเพิ่มเห็นไหมมาเป็นสามสิบเซนนะครับเกือบสี่สิบเซนนะครับความยาวก็เพิ่มกดเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับถ้าเราอยาก อ่าพิมพ์ยาวๆอ่าพิมพ์ยาวๆแล้วก็ตัดยาวๆนะครับลองทำทีละเมตรก่อนนะครับก็คือเมตรคูณเมตรก็ได้นั่นเองนะครับก็มาเพิ่มจำนวนตรงนี้เอานะครับถ้าใครไม่อยากทำแบบเป็นหน้ากว้างนะ อ่าเราก็กลับมาหน้าเดิมนะครับ ถ้าใครอยากทำเป็นหน้ากว้างไปเลยนะครับ มันก็ทำได้นะฮะแต่ว่าตัว mark เนี่ยเวลาที่มันอ่านนะครับมันจะวิ่งไกลไปหน่อยนะครับ เนี่ยเราก็มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ edit size นะแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ เราอยากได้กว้างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่นะครับ ในหน้ากระดาษของเรานะครับ อ่าเดี๋ยวนี้ผมจะทำเป็น เอ สาม ก่อนนะครับ กด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับ กลับมาที่ เอ สาม ของเราก่อนนะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่เหมือนเดิมครับ เป็นรูป Apple นะครับ แล้วก็เลือกด้านล่างนะครับ อ่าต่อมาผมจะ print อ่า print direct นะครับ แล้วก็เลือกเป็น L หนึ่งสามศูนย์แล้วกันนะครับ เพราะว่า print เอ สาม นะครับ มาที่ property นะครับ อ่าแล้วก็เลือกเป็น เอ สาม นะครับ คุณภาพสูง อ่าโอเค นะครับ กดโอเคได้เลยนะครับ เขาก็จะมาแบบนี้เห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าเราปริ้นผ่านเครื่องเล็กเนี่ย เขาก็จะสร้าง mark ไว้ให้เราอยู่แล้วนะครับ เนี่ยยี่สิบ อันนี้คือตำแหน่งของความห่างของ mark นะครับ ถ้าปริ้นพวก พี ดี เอฟ พวกอะไรเงี้ย เขาทำ mark ให้เราพอดีเลยนะครับ เราไม่ต้อง มาหด mark หรือว่าเพิ่มขนาดของ mark แต่ถ้าเรามาปริ้นกระดาษเราต้องหดนะครับ ถ้ามันขึ้นแดงๆอย่างนี้แสดงว่ายังปริ้นไม่ได้ครับอ่าพอเราก็หดมานะครับ เอาแค่พอประมาณ นะครับ ขึ้นมาอีกนิดนึง อ่าสัก ศูนย์จุดสาม อ่าโอเคนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเราก็กดปริ้นได้เลยนะครับ หรือถ้าเซฟเป็น พี ดี เอฟ นะครับ ก็กดปริ้นก็กดเซฟได้เหมือนกันนะครับ พอจะตัดเนี่ยเราก็มาที่ตรงนี้ครับ skip อ่ากดข้ามไปนะครับ หรือถ้าใครกดปริ้นแล้วเนี่ยมันก็จะมาหน้านี้นะครับ เราก็เลือก cut เลยอ่ะกดไปที่ cut มันก็จะมาหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆจำหน้านี้ไว้นะ มันจะเด้งหน้านี้มาก่อนนะครับ ถ้าครั้งแรกให้เรากด cancel ก่อน อ่าเรากด cancel แล้วมาแถบด้านล่างนะครับ อ่ามาแถบด้านล่างคลิกหน้าเมื่อกี้มาเนี่ยที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ มา connect ก่อนนะครับ มาที่สามนะครับ connection อ่า เลือกตรงนี้ครับ เป็นเครื่องตัดของเรานะฮะ ต่อมาพอร์ตที่เราใช้เนี่ยก็ที่ผมบอกเลยก็เป็น COM port ตรงนี้นะครับ แล้วก็ port name นะครับ เราก็มาเลือกอ่าสมมุติว่าของผมเป็น คอม แปด นะครับ ก็กดไปนะครับ เป็น คอม แปด ที่ผมให้ไปเช็คดูเมื่อกี้นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วกด cut ได้เลยไหม กด cut ได้เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่กด cut นะครับ ก็คือจะมาตั้งหัวตัดก่อนนะ ถ้าจะมาตั้งหัวตัดก่อนก็มาที่ตรงนี้นะครับ จะเขียนว่า calibrate นั่นเองนะครับ แล้วก็มาที่ calibrate นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ mark auto นะ เอ อาร์ เอ็ม เอส เนี่ยตรงนี้ครับ กดเลย พอเรากดมาแล้วนะครับ เขาจะถามว่าปริ้นหรือว่าเซฟเป็น พี ดี เอฟ ถ้าใครมีเครื่องปริ้นตัวเล็กก็ปริ้นได้เลยนะครับ เราเลือกปริ้นได้เลย แต่ถ้าเรามีเครื่องพิมพ์ตัวใหญ่นะครับ เราไม่มีเครื่องพิมพ์ตัวเล็กนะ จะเอาไปใช้กับเครื่องใหญ่ เราก็กดเซฟเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็สั่งปริ้นมานะครับ มันก็จะได้หน้าตามาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เป็นรูปบวกนั่นเองนะครับ ต่อมาถ้าเราปริ้นมาเสร็จแล้ว เราได้ใบนี้มาเสร็จแล้วนะครับ เรากดตรงนี้ได้เลยนะครับ รูปใบมีดตรงนี้ อ่า พอกดรูปใบมีดเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเราก็ทำตรงหน้าเครื่องได้เลยนะครับ ก็คือเอาปากกาวางตรงมุมฉากนั่นเองนะครับ ครั้งแรกนะครับ ถ้าจะ calibrate นะครับ หรือถ้าฝึกก่อนนะฮะ เรายังจะไม่ตัดนะครับ แนะนำให้ใช้ปากกาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ calibrate หรือการตัดนะ พอเราเปิดเครื่องมาเนี่ย ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น status นะฮะ ก็คือระบบไฟนะฮะ อันนี้ก็คือเซตค่า อันนี้สั่งตัดมันก็จะขึ้นไฟตรงนี้นะครับ อันแรกเนี่ยก็คือซ้ายขวานะครับ เวลาเราเลื่อนซ้ายขวา อ่า เลื่อน กระดาษลงบนล่างเนี่ย มันก็จะขึ้น status แบบนี้ ต่อมานะครับ ผมจะสอนเฉพาะที่ใช้งานเท่านั้นนะครับ ที่ใช้งานก็จะมีอยู่แค่อันเดียวนะ ที่ผมสอนก็จะมีตรงนี้นะครับ ที่กดเข้ามาปรับก็คือกดตรงเมนูหนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ด้านบนเนี่ยก็คือแรงกดนะครับ แรงกดก็คือแรงกดไอ้ตัวเนี้ย อ่า กดลงไปตัดสติกเกอร์นะครับ และข้างล่างเนี่ยคือความเร็วแค่นี้เองนะครับ ที่เหลือเราไม่ต้องไปปรับอะไรเยอะนะครับ แล้วก็กลับมาหน้าเดิมเนี่ย กดกลับมันก็จะกลับมาหน้าเดิม พอเราปริ้นมาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมา calibrate ในส่วนของไอ้ตัวใบมีดเนี่ย ให้มันตรงกับเส้นกลางแบบนี้นะครับ การ calibrate นะครับ ต้องใช้เป็นปากกาแบบนี้นะครับ เราก็ใส่ปากกาไปเลย ที่หัวตัด เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ตัวที่เราปริ้นมาเนี่ย page mark ตรงนี้ครับ ที่เราปริ้นมาเราก็ใส่เข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเรา เลื่อนตรงหัวตัดตรงนี้นะครับ ก็คือปากกาตรงนี้ให้มันมาอยู่บนมุมฉากแบบนี้นะครับ อ่า เราก็จิ้มดูให้มันอยู่ตรงมุมฉาก อ่า พอมันอยู่มุมฉากแบบนี้เสร็จแล้วเราก็กด next ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ากด next เสร็จแล้วนะครับ พอเครื่องวิ่งตัดไปเสร็จแล้วนะ มันตัดเสร็จแล้ว ตัวนี้ผมไม่ได้เสียบกับเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ขึ้น มันจะไม่ขึ้นมาให้ใส่ตัวเลข อ่า มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ อ่า จากนั้นตัวหัวตัดเนี่ยก็จะอ่าน mark นะฮะ แล้วก็จะ calibrate ตัว ใบมีดให้เรานะครับ ว่าตรงไหม อ่าเสร็จเรียบร้อยครับ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือตรงแล้วนะ อันนี้ผมปรับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะมีเส้นตรงนี้นะครับ มีลบนะฮะ แล้วก็มีบวกนะครับ พอเรากด next แล้วตัวปากกาขีดแบบนี้นะครับ หน้าจอเนี่ยก็จะขึ้นให้เราใส่ค่าของตรงนี้นะครับ ใส่แบบไหน อ่าเดี๋ยวผม เอาอีกใบหนึ่งให้ดู สมมุติว่าเราตั้งแล้วนะฮะมันขึ้นแบบนี้นะฮะมันขีดแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเบี้ยวเยอะเลยนะครับ อ่ะเนี่ยครับเขาจะเขียนว่าแกน x นะครับ แกน x กับแกน y อ่าทีนี้เราก็ดูว่า แกน y เนี่ยมันมาเท่าไหร่ ดูตรงนี้อ่าตรงนี้จะเป็นบวกนะครับ ตรงนี้จะเป็นลบนะฮะทีนี้เราก็ดูว่ามันมาเท่าไหร่อ่าถ้าตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราใส่ค่า y ไว้ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ที่หน้าจอคอม ครับ แล้วก็มาดูค่า x อ่า อ่าค่า x นะครับ ค่า x มาลบ ยี่สิบเอ็ดอ่าประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เราก็ไปใส่ค่า x นะครับ ลบ ยี่สิบเอ็ด เสร็จแล้วนะครับ เราก็ปริ้นตัวนี้มาใหม่อีกอันหนึ่งนะนะ แล้วก็กด next กด save ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ calibrate ใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ อ่าถ้าขีดเส้นตรงตามนี้แล้วนะครับ เวลาที่เราสั่งตัดออกมาก็จะตรงตามตัวงานของเรานะครับ ไม่ว่าจะทำ offset หรือไม่ทำ offset นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือการ calibrate สำหรับตัวตัดที่เป็น auto mark นั่นเองนะครับ หน้าจอต่อมาเนี่ยก็คือมันจะขึ้นให้ใส่ตัวเลขนะครับ แกน x แกน y ใส่ตามที่ผมบอกเลย ถ้าไปตรงไหนให้ใส่ตรงนั้นนะครับ ตัวเลขถ้าไปลบก็ใส่ลบนะครับ ถ้าแกน y ไปบวกก็ใส่บวกครับ จะมีให้สองช่อง พอใส่เสร็จแล้วนะครับ เรากดโอเคได้เลย แล้วก็ calibrate อีกรอบนึงเพื่อให้เส้นเนี่ยมันตรงจุดศูนย์กลางนะครับ จากนั้นพอเรา calibrate เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราพร้อมตัดแล้วนะครับ ก็มาที่ อ่ะก็กดออกก่อนนะครับ แล้วก็กด cut อีกรอบนึง แล้วก็รอนะครับ อ่าพอกด cut เสร็จแล้วนะครับ เราไปใส่กระดาษก่อนนั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ พอเราพิมพ์งานเสร็จแล้วนะครับ พอเรากดสั่งปริ้นก็จะได้แบบนี้นะฮะ ก็จะมี mark สี่จุดแบบนี้ ต่อมานะครับ เราก็ใส่ ใส่ตัวกระดาษของเรา เวลาที่ใส่กระดาษนะครับ อย่าให้มันชิดฝั่งนี้มาก เพราะว่าตัวหัวเนี่ยตัดมันจะอ่าน mark นะครับ เดี๋ยวมันจะไปชนกันนี้ เราก็ขยับมาหน่อยหนึ่ง อ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็ดูเส้นเนี่ยให้มันตรง เสร็จแล้วเราก็กดงับกระดาษด้านหลังนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็ลากนะฮะ ลากในส่วนของ หัวตัดเนี่ย มาตรงมุมฉากของ mark ตรงนี้นะครับ อ่าเราเลื่อนไป นะครับ อันนี้ก็มันอันนี้ก็จะเป็นระบบ auto นะฮะไม่ต้องหา mark ทุกจุดนะครับมันจะหา mark เองนะฮะ อ่ะแล้วก็ เลือกให้มันอยู่ตรงมุมฉากแบบนี้ ถ้าดูแล้วว่ามันอยู่ตรงมุมฉากนะครับก็โอเคแล้วก็ใช้งานได้แล้วครับ ถ้าเราใช้ปากกานะครับเราก็ลองดูว่าการตัดเนี่ยมันตรงไหมนะครับถ้าสมมุติว่าเราปริ้นมาแล้วนะครับในโลโก้ของเราแล้วก็เอาไปตัดเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นปากกาก่อนนะช่วงแรกๆนะครับเราก็ลองดูก่อนว่ามันวาดตรงตามรอยที่เราสั่งตัดหรือเปล่านั่นเองนะครับถ้ามันตรงแล้วก็ ใส่ใบมีดได้เลยนะครับใส่ ใส่หัวที่มันเป็นใบมีดได้เลยนั่นเองนะครับ อ่าพอเราใส่กระดาษเสร็จแล้วนะครับจากนั้นเราก็กด next ได้เลยนะครับ อ่าพอกดสั่งตัดแล้วนะครับเครื่องก็จะอ่าน mark สี่จุดแบบนี้